ประธานวุฒิสภาเข้าร่วมประชุมรัฐสภาภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกว่าด้วยความมั่นคงด้านสุขภาพระดับโลก ณ โรงแรมรอยัล ออคิด เชอราตัน กรุงเทพมหานคร ระหว่างวันจันทร์ที่ สองถึงสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมรอยัล ออคิด เชอราตัน กรุงเทพมหานคร มีการประชุมรัฐสภาภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกว่าด้วยความมั่นคงด้านสุขภาพระดับโลก โดยมีนายวันมูฮัมหมัดนอมะทา ประธานรัฐสภาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุม โอกาสนี้นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุม นายทีโดรส อัดฮานอม กิบลีเยซุส ผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกกล่าวสุนทรพจน์ นายมาตินจุนกอง เลขาธิการสหภาพรัฐสภากล่าวสุนทรพจน์เปิดงาน โดยมีนายมงคลสุรสัจจะประธานวุฒิสภา นายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน รองประธานสภาผู้แทนราษฎร คนที่หนึ่ง นายบุญส่งน้อยโสพล รองประธานวุฒิสภาคนที่สอง นายณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิ ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร พร้อมด้วยคณะผู้แทนรัฐสภาไทย ผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คณะผู้แทนรัฐสภาภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกจากประเทศสมาชิกต่างๆ ผู้แทนองค์การระหว่างประเทศภายใต้ระบบสหประชาชาติที่เกี่ยวข้องกับด้านสาธารณสุขที่ประจำอยู่ในประเทศไทย หก องค์กร ประกอบด้วย ยู เอ็น ดี พี ดับเบิลยู เอช โอ เอฟ เอ โอ ไอ โอ เอ็ม ยู เอ็น อี พี และ ยูนิเซฟ ในฐานะแขกพิเศษของประเทศไทย ตลอดจนคณะผู้บริหารสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร คณะทูตานุทูต แขกผู้มีเกียรติ อาจารย์ นิสิต นักศึกษา และบุคลากรด้านการแพทย์และสาธารณสุข ร่วมพิธี โดยการประชุมครั้งนี้จัดขึ้นจำนวน สอง วัน คือวันที่ สอง และ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งหัวข้อการประชุมได้แก่ ภาพรวม เอเชียแปซิฟิก ภูมิภาคที่มีแนวโน้มเกิดการระบาดของโรค ซึ่งเป็นการกล่าวนำในภาพรวม การสรุปสถานการณ์ด้านสาธารณสุขในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก โดยผู้เชี่ยวชาญจากองค์การอนามัยโลก บทนำว่าด้วยความร่วมมือจากหลายภาคส่วนในบริบทของการเตรียมความพร้อม ด้านความมั่นคงทางสุขภาพ และตัวอย่างกลไกการประสานความร่วมมือ โดยการประชุมแบ่งออกเป็น สี่ ช่วง ประกอบด้วยการประชุมช่วงที่ หนึ่ง สถาปัตยกรรมความมั่นคงด้านสุขภาพโลก มีผลกระทบต่อประเทศต่างๆ อย่างไรบ้าง การประชุมช่วงที่ สอง ยกระดับบทบาทหน้าที่ภาครัฐสภา เพื่อเตรียมความพร้อมด้านความมั่นคงทางสุขภาพ การประชุมช่วงที่ สาม ภาวะผู้นำของรัฐสภาในการสร้างความไว้วางใจ และความเป็นปึกแผ่นทางสังคม การประชุมช่วงที่ สี่ การสร้างความยืดหยุ่นผ่านการดำเนินงานหลายภาคส่วน และการประชุมกลุ่มย่อย สาม กลุ่ม ประกอบด้วย กลุ่มย่อย หนึ่ง หลักประกันสุขภาพทั่วหน้า กลุ่มย่อย สอง การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และกลุ่มย่อย สาม เทคโนโลยีและนวัตกรรม สำหรับการประชุมช่วงแรก เริ่มต้นด้วยการกล่าวถึงภาพรวมเอเชียแปซิฟิก ภูมิภาคที่มีแนวโน้มเกิดการระบาดของโรค โดยเป็นการกล่าวถึงประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับความมั่นคงด้านสุขภาพระดับโลก โดยเฉพาะหลังจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกต้องเตรียมการต่อไปในอนาคต เน้นไปที่การฉายภาพความเสี่ยง ด้านความมั่นคงด้านสุขภาพ ในภูมิภาคในมิติต่างๆจากโรคระบาดใหญ่ที่ผ่านมา รวมถึงความคาดหวังและความคิดในที่ประชุมในด้านผลกระทบของโควิด สิบเก้า และกรณีศึกษาจากเวียดนาม ซึ่งที่ประชุมได้อภิปรายร่วมกันโดยเห็นพ้องว่าควรมีกลไกที่ครอบคลุมเพื่อให้สามารถขับเคลื่อนสาธารณูปโภคพื้นฐานในด้านสุขภาพที่จำเป็น ซึ่งสมาชิกรัฐสภามีบทบาทสำคัญยิ่ง เพื่อให้มีนโยบายของรัฐบาลที่พร้อมด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ และข้อมูลที่จำเป็น ซึ่งสามารถนำมาปฏิบัติได้จริง และได้ร่วมกันหารือถึงความร่วมมือกับภาคส่วนที่ทำงานโดยตรงในชุมชน โดยเฉพาะภาคประชาสังคม ซึ่งมีความสำคัญอย่างมาก ในการนี้สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะคณะผู้แทนรัฐสภาที่ร่วมอภิปราย เป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านสาธารณสุขที่มีผลงานเป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศและในระดับต่างประเทศ และเป็นผู้มีภูมิหลังด้านสาธารณสุขทั้งสิ้น ได้แก่นายประพลตั้งศรีเกียรติกุล นายวีรพันธ์สุวรรณนามัย โดยที่ประชุมเน้นย้ำความสำเร็จของประเทศไทย ในการหยุดยั้งโควิด สิบเก้า ด้วยเครือข่ายด้านการแพทย์ที่ขับเคลื่อนอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ รวมถึงการมีกรอบกฎหมายในระดับชาติ เช่น รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งเป็นรากฐานของโครงการด้านสาธารณสุขของไทยในเวลาต่อมา โดยในช่วงเวลาต่อจากนี้ ไทยได้ตระหนักถึงแนวทางให้บัตรประชาชนใบเดียว เป็นช่องทางเข้าถึงสาธารณูปโภคพื้นฐาน ในด้านสุขภาพของประชาชนชาวไทย รวมถึงหน่วยกู้ชีพเหินฟ้าและการส่งต่อผู้ป่วยฉุกเฉินด้านอากาศยาน ซึ่งเป็นการต่อยอดให้เกิดการขยายตัวในธุรกิจด้านการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ของไทยอีกด้วย ในโอกาสนี้นายมงคลสุรสัจจะ ประธานวุฒิสภา เป็นเจ้าภาพงานเลี้ยงอาหารกลางวัน เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เข้าร่วมประชุมรัฐสภา ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ว่าด้วยความมั่นคงด้านสุขภาพระดับโลก โดยมีนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง เลขาธิการสหภาพรัฐสภา สมาชิกรัฐสภาไทย คณะผู้แทนรัฐสภาประเทศสมาชิก ผู้แทนองค์การอนามัยโลก และคณะผู้บริหารสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา และสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ร่วมด้วย ประธานวุฒิสภากล่าวสุนทรพจน์ต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุมโดยกล่าวว่ารู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นเจ้าภาพงานเลี้ยงอาหารกลางวันเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เข้าร่วมประชุม ทุกประเทศตระหนักกันอย่างดีแล้วว่าที่ผ่านมาโรคระบาดต่างๆที่โลกได้เผชิญไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจการพัฒนาและการขับเคลื่อนภายในประเทศนั้นๆหากแต่ยังกลายเป็นปัญหาของประชาคมโลกเนื่องจากปัจจุบันโลกและโรคมีการเชื่อมโยงถึงกันโดยไม่มีพรมแดนการประชุมในช่วงสองวันนี้จะเป็นโอกาสอันสำคัญที่สมาชิกรัฐสภาจากประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกได้ร่วมกันอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นประสบการณ์ข้อเสนอแนะและบทบาทด้านนิติบัญญัติและแนวปฏิบัติที่ดีของรัฐสภาแต่ละประเทศเพื่อสร้างความมั่นคงด้านสุขภาพร่วมกันอันจะเป็นการเตรียมความพร้อมในการรับมือโรคอุบัติใหม่ในอนาคต รวมถึงการสร้างความไว้วางใจและความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในภูมิภาคของเรางานเลี้ยงอาหารกลางวันครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะเป็นโอกาสที่ทุกท่านได้สร้างความรู้จักและคุ้นเคยระหว่างกันแต่ยังได้สัมผัสรับรสอาหารหลากหลายประเภทรวมถึงอาหารไทยที่คัดสรรพิเศษและในขณะเดียวกันอยากให้ทุกท่านได้ผ่อนคลายและสัมผัสสุนทรียะแห่งดนตรีไร้พรมแดนผสมผสานเครื่องดนตรีของไทยที่เรียกว่าขลุ่ยกับเครื่องดนตรีสากลซึ่งได้รับเกียรติจากอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งท่านได้รับการกล่าวขานว่าเป็นจอมยุทธขลุ่ยแห่งประเทศไทยโดยได้บรรเลงทั้งเพลงสากลเพลงไทยสากลและเพลงไทยร่วมกับอาจารย์สุริยาพึ่งธงไทยนักเปียโนนักแต่งเพลงและนักดนตรีที่มีชื่อเสียงของประเทศไทย สำหรับการประชุมรัฐสภาภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกว่าด้วยความมั่นคงด้านสุขภาพระดับโลกครั้งนี้ได้มีพิธีปิดในวันอังคารที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนายมงคลสุรสัจจะประธานวุฒิสภาเป็นประธานในพิธีปิดการประชุมรัฐสภาภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกว่าด้วยความมั่นคงด้านสุขภาพระดับโลกอย่างเป็นทางการ ในนามของรัฐสภาไทยมีความยินดีที่ได้เห็นงานเสวนาที่ทรงคุณค่ายิ่งได้บรรลุผลสัมฤทธิ์สมดังวัตถุประสงค์ที่มุ่งหมายตลอดการประชุมหนึ่งวันครึ่งที่ผ่านมาซึ่งสะท้อนถึงความมุ่งมั่น ในการสร้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนในระดับภูมิภาคผ่านการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ประสบการณ์และความเชี่ยวชาญเพื่อร่วมกันเสริมสร้างความพร้อมรับมือและการโต้ตอบภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขในบริบทความมั่นคงทางสุขภาพซึ่งนับเป็นโอกาสอันดีที่เปี่ยมด้วยความหวังไปติดตามบางช่วงบางตอนของการกล่าวปิดการประชุมของประธานวุฒิสภากันค่ะ
ท่านเลขาธิการ สหภาพรัฐสภา ท่านผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลก ประจำภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ท่านผู้แทน ผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ เพื่อนสมาชิกรัฐสภาทุกท่านครับ ครับในโอกาสที่การประชุมกำลังจะสิ้นสุดลง ในนามของรัฐสภาไทย ผมมีความยินดีที่ได้เห็นงานเสวนาครั้งนี้ นะครับ ได้บรรลุผลสำเร็จสมดังวัตถุประสงค์ที่มุ่งหมายตลอดการประชุม หนึ่งวันครึ่งที่ผ่านมา ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ในการสร้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน สร้างความร่วมมือ และความเป็นหุ้นส่วนในระดับภูมิภาค ผ่านการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ประสบการณ์และความเชี่ยวชาญ เพื่อร่วมกันเสริมสร้างความพร้อม รับมือและการโต้ตอบภาวะฉุกเฉิน ทางด้านสาธารณสุข ในบริบทของความมั่นคง ทางสุขภาพ ซึ่งนับเป็นโอกาส อันดีที่เปี่ยมไปด้วยความหวังครับ ผมขอขอบคุณท่านมาร์ตินจุนกอง และคณะทำงานของสหภาพรัฐสภา สำหรับความร่วมมืออันดียิ่งที่ ท่านได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมครั้งสำคัญครั้งนี้ ผมขอชื่นชมบทบาทของสหภาพรัฐสภา ในการนำพาสมาชิกรัฐสภาจากทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก และผู้ทรงคุณวุฒิด้านสุขภาพมาเสวนา หารือร่วมกัน ในประเด็นความร่วมมือด้านสาธารณสุขเป็นครั้งแรก นี่จึงเป็นเวทีที่ จำเป็นอย่างยิ่ง ในการสนับสนุนและเพิ่มพูนขีดความสามารถให้แก่สมาชิกรัฐสภาในการมีส่วนร่วมผลักดันวาระความมั่นคงด้านสุขภาพเพื่อเสริมสร้างบทบาทที่มีความหมาย ในการเตรียมความพร้อมด้าน กฎหมายและด้านงบประมาณ เพื่อรับมือกับภัยคุกคามของการแพร่ระบาดของโรคอุบัติใหม่ ในประเทศของตนอย่างมีประสิทธิภาพผ่านการดำเนินการด้านนิติบัญญัติ ที่มุ่งเน้นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม ในโอกาสเดียวกันนี้ ผมขอชื่นชมองค์การอนามัยโลก ครับ เป็นอย่างยิ่งสำหรับการสนับสนุนอันมีค่าที่ทำให้การประชุมครั้งนี้ประสบความสำเร็จอย่างน่าชื่นชม ขอได้โปรดมั่นใจว่ารัฐสภาไทย จะยังคงมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่และต่อเนื่องในการสนับสนุนภารกิจในอนาคตของสหภาพรัฐสภา ทั้งในด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ด้านสุขภาพ และเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อกำหนดหนทางเบื้องหน้าให้สอดคล้องกับความต้องการของพลเมืองทุกหมู่เหล่าในทุกภาคส่วน เพื่อยกระดับการสนับสนุนทางการเมืองให้หนักแน่นยิ่งขึ้น เพื่อส่งเสริมความร่วมมือที่ครอบคลุมผู้มีส่วนได้เสียจากหลายภาคส่วน โดยระดมทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วม และผสานพลังในการสร้างระบบสุขภาพที่เข้มแข็ง และคล่องตัวในการป้องกันการระบาดใหญ่ตลอดจนการประกันการเข้าถึงสุขภาพที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียม และทั่วถึงสำหรับทุกคนรวมถึงผู้ด้อยโอกาสและกลุ่มเปราะบาง ก่อนปิดการประชุมผมขอขอบคุณคณะวิทยากรและผู้นำการอภิปรายทุกท่านครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ ผมขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่มีส่วนร่วม มีปฏิสัมพันธ์แลกเปลี่ยนกันอย่างแข็งขัน จนนำไปสู่ผลลัพธ์ที่คุ้มค่า ที่ผ่านความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าในการขับเคลื่อนประเด็นสำคัญยิ่งนี้ด้วยความร่วมมือดังกล่าว เราจะสามารถก้าวข้ามไปสู่การเป็นภูมิภาคที่มีระบบสาธารณสุขที่มีความมั่นคง ยั่งยืนและเป็นธรรม เพื่อสุขภาพที่ดีและความเป็นอยู่ที่ดีของทุกคน ประเทศไทยพร้อมที่จะให้การสนับสนุนอย่างแน่วแน่ต่อพันธกิจอันทรงคุณค่านี้ ผมหวังว่าทุกท่านจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ในประเทศไทยอย่างมีความสุขครับ รวมถึงการเดินทางไปทัศนศึกษาดูงาน ในช่วงของบ่ายวันนี้นะครับ และสำหรับท่านหลายๆท่านที่มีกำหนดที่จะเดินทางกลับในวันนี้ ผมขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ทำให้การประชุมครั้งนี้ประสบผลสำเร็จตามที่พวกเราทั้งหลายได้มุ่งหวังไว้ทุกประการครับ สวัสดีครับ
นอกจากนี้นายมาร์ตินจุนกองเลขาธิการสหภาพรัฐสภากล่าวสุนทรพจน์ปิดงานและที่ประชุมได้มีวิสัยทัศน์ร่วมเพื่อเสริมสร้างการเตรียมความพร้อมรับมือกับการระบาดใหญ่ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกในการนี้นางสาวกัลยพัฒน์ รจิตโรจน์รองประธานคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขคนที่หนึ่งสภาผู้แทนราษฎรเป็นตัวแทนคณะผู้แทนรัฐสภาไทยนำเสนอผลลัพธ์การประชุมซึ่งเอกสารผลลัพธ์การประชุมจะเป็นเหมือนแถลงการร่วมของรัฐสภาสมาชิกในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเพื่อเป็นแนวทางสำหรับการดำเนินการในอนาคต โดยภายหลังพิธีปิดการประชุมรัฐสภาภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกว่าด้วยความมั่นคงด้านสุขภาพระดับโลก นายมงคลสุรสัจจะประธานวุฒิสภาพร้อมด้วยคณะผู้แทนรัฐสภาไทยได้แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนโดยประธานวุฒิสภาได้กล่าวว่า การจัดการประชุมครั้งนี้ประเทศไทยได้ใช้โอกาสอย่างคุ้มค่าในการย้ำถึงศักยภาพและความพร้อมด้านสาธารณสุขของไทย เพื่อมุ่งสู่การเป็นศูนย์กลางด้านสุขภาพของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าให้เป็นที่ประจักษ์อีกครั้งในสายตาประชาคมโลก และยังเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าผลลัพธ์ของการประชุมในครั้งนี้จะเป็นก้าวแรกที่สำคัญของภูมิภาคเราในการยกระดับความพร้อมของภาครัฐสภา เพื่อร่วมสนับสนุนระบบสาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันและรับมือกับภัยคุกคามจากการแพร่ระบาดของโรคอุบัติใหม่ที่อาจเกิดขึ้นอีกในอนาคต ตลอดจนการประกันการเข้าถึงการดูแลสุขภาพที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียมและทั่วถึงสำหรับทุกคน